โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการเฉลย PAT หนึ่งปีล่าสุดเรื่องตรีโกณบ้างนะคือปกติถ้าน้องสังเกตดูตรีโกณพี่จะไม่ค่อยเฉลยเท่าไหร่เพราะว่าเป็นบทที่เก็บคะแนนค่อนข้างยากคือแนวโจทย์มันซับซ้อนแล้วก็ออกหลายแนวเหลือเกินนะครับยกเว้นแต่ว่า PAT หนึ่งปีล่าสุดเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วคือข้อสอบบทเนี้ยออกง่ายขึ้นมากง่ายขึ้นแบบมากๆเลยน้องอย่างข้อเนี้ยถ้าน้องยุบมุมตรีโกณแบบยุบมุมพื้นฐานเป็นได้คะแนนเลยโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยนะครับคือเขาบอกว่าให้มุม A ใหญ่เนี่ยเป็นมุมระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบคือ quadrant ที่หนึ่งนั่นแหละมุมแหลม แล้วก็ A เล็กเป็นจำนวนจริงโอเคไหม A เล็กเป็นจำนวนจริงนะน้องดูดีนะ A เล็กอยู่นี่โอเคไหมที่เหลือเป็น A ใหญ่ โจทย์หาค่า A เล็กโจทย์ถามสั้นๆง่ายๆได้ใจความนี้เลยนะครับก็เริ่มมาแรกเริ่มเดิมทีพี่ขอไปคิดตัวนี้ก่อนจะได้รู้ว่าไอ sec สามร้อยเป็นเท่าไหร่กันแน่ครับค่าของ sec สามร้อยเนี่ยคือถ้าน้องยังไม่ลืมนะตรีโกณคือ sec สามร้อยเนี่ยเป็นส่วนกลับของใครรู้ป่ะจำได้ป่ะส่วนกลับของ sin cos หรือ tan ของ cos ถูกไหมของ cos สามร้อยอันนี้ถ้าใครลืมไปทบทวนด่วนเพราะว่าอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่เราต้องต้องรู้โอเคไหมวันนี้น้องอาจจะลืมไม่เป็นไรแต่น้องน้องต้องไปทบทวนนะไม่ใช่ลืมแล้วแบบเออไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไว้ไม่เอานะไปทบทวนก่อนนะครับเนาะ ก็ไอ้ cos สามร้อยเนี่ยง่ายมากเราจะมองเป็นสามร้อยหกสิบลบกับใครดีลบกับหกสิบถูกป่ะ บางคนถามพี่รู้ได้ไงว่าต้องมองเป็นแบบนี้คำตอบคืออันนี้เป็นเป็นการยุบมุมขั้น basic เนาะเดี๋ยวน้องถ้าน้องที่คนไหนที่ฟังคลิปแล้วเรียนจะขึ้นม หกแล้วหรืออยู่ม ห้าแล้วเรียนตรีโกณแล้วเนี่ยลองไปทบทวนดูมันไม่ยากนะเป็นเรื่องการยุบมุมในแนวแกน x นะครับเนาะส่วนใครที่อยู่ม สี่หรือม สามที่มาฟังคลิปนี้ก็เดี๋ยวลองไปทบทวนเรื่องลองไปอ่านเพิ่มดูเนาะอาจจะแรกๆอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอ่านเพิ่มจะค่อยๆดีขึ้นนะครับโอเคทีนี้มาต่อกันนะครับพอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรามองตัวนี้แบบนี้นะหน้าที่เราต้องมาดูว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ quadrant เท่าไหร่โดยการที่ง่ายมากน้องคือเราดูที่ตัวแรกก่อนสามร้อยหกสิบใช่ไหม สามร้อยหกสิบอยู่ quadrant quadrant ที่สี่ถูกปะเพราะว่ามันวนกลับมารอบที่เดิมเนาะ ตรงนี้สามร้อยหกสิบเนาะ แล้วก็ลบหกสิบเกิดอะไรขึ้นครับถ้ามุมลบแสดงว่าอะไรลืมยังใครที่เรียนตรีโกณมา มุมมุมลบแสดงว่า วัดตามเข็มนาฬิกาหรือว่าวัดลงไปหกสิบองศานะครับ น้องจะสังเกตว่าอันเนี้ยมันตก quadrant ที่สี่ถูกปะ quadrant ที่สี่เดี๋ยวต้องเวลาเรื่องว่าเรื่องเวลาเรียนเรื่องตรีโกณเนี่ยต้องมีตารางที่ทุกคนต้องต้องจำได้คือ all อะไรนะ all sin tan cos ถูกไหม all sin tan cos นะครับ ซึ่งถ้า quadrant ที่สี่เนี่ยมันตกตรงนี้ ตกตรงนี้ที่พี่เขียนว่า cos แปลว่า quadrant ที่สี่เนี่ยมีแค่ cos ที่เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นบวกได้เลยนะครับบวก cos หกสิบ โอเคไหม อย่างที่บอกนะใครที่ฟังถึงถึงตอนนี้แล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมเป็นแบบนี้ได้งงมากเลยไม่เป็นไรน้องไปทบทวนดูก่อนนะไปลองไปอ่านหนังสือที่เรียนพิเศษมาหรือซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้มันเป็นการยุบมุมธรรมดาเนาะก็เป็นแบบนี้ไปนะครับโอเค พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อครับ cos หกสิบได้เท่าไหร่ได้หนึ่งส่วนสองใช่ไหมมันจะเป็นหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วมันกลับเศษเป็นส่วนเด้งขึ้นไปข้างบนได้ก็เป็นเอ่อสองได้เลยแสดงว่า sec สามร้อยสุดท้ายเนี่ยได้เท่าไหร่ได้สองโอเคไหมเสร็จแล้วตรงนี้ได้เป็นสามคูณสอง เรียบร้อยแล้วฝั่งขวาได้เป็นหกนั่นเองจบนะครับฝั่งขวาจบแล้วทีนี้นะครับ sin ลบ a นะ อันนี้ใครใช้ยุบมุมก็ได้หรือถ้าใครรู้สมบัตินะ sin ลบ a เนี่ยน้องจดจดตรงไหนดีวะอ่าไม่ต้องจดก็ได้จดไปนี้นะก็ sin ลบ a คือสมบัติมันคือได้เป็นดึงลบมาได้ครับเป็นลบ sin a โอเคไหม ไซน์คือลบตัวเนี้ยเอาออกมาออกมาหน้าไซน์ได้เลยนะครับเป็นแบบนี้ได้นะโอเคนะครับ แล้วก็น้องว่าไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบลบ a เนี่ยได้หรือเปล่า เอ้ยโทษหนึ่งร้อยแปดสิบบวก a เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบวก a อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่ทดตรงนี้เดี๋ยวพี่แอบทดพวกค่าตรีโกณก่อนแล้วกันนะก็คือทดตรงนี้ก่อนนะครับ คือไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบบวก a เนี่ยนะ ก็มันก็ดูน้องก็มาดูว่าเป็น quadrant ที่เท่าไหร่นะครับ quadrant ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นี่ถูกไหม บวกกับ a นะทีนี้เป็นบวกแล้วนะเป็นบวกแสดงว่า หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือตรงนี้อย่างนี้เลยนะครับคือมันจะเป็นบวกเนี้ยทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตก quadrant ที่สามถูกปะ quadrant ที่สามน้องเหลือบไปดูครับ quadrant ที่สามมีแค่ tan ที่เป็นอะไร มีแค่ tan ที่เป็นบวกแสดงว่าไซน์เป็นลบแน่นอนมันเลยเป็นลบไซน์ a โอเคไหมก็เลยต้องเป็นลบแล้วก็ไซน์ a ได้เลยนะแสดงว่าตรงนี้ข้างล่างได้แล้วอ๋อตรงนี้ได้เป็นลบไซน์ a นั่นเองนะครับได้เป็นลบไซน์ a อันนี้ไม่งงนะพี่ดูทีละตัวนะคือตัวเนี้ย ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบบวก a เนี่ยได้ลบไซน์ a อ่ะทีนี้มาดูอีกสองตัวที่เหลือครับจบละดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ปุ๊บอ่ะมาดูกัน tan สองร้อยเจ็ดสิบบวก a นะครับ tan สองร้อยเจ็ดสิบบวก a นะฮะ tan สองร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็บวก a อันเนี้ยเรามาดูว่า quadrant ที่เท่าไหร่กันนะครับ น้องสองร้อยเจ็ดสิบอยู่ไหน สองร้อยเจ็ดสิบอยู่นี้ถูกไหมสองร้อยเจ็ดสิบแล้วพอบวก a ปุ๊บบวกเนี่ยวัดทวนเข็มนาฬิกามันจะอยู่ที่ quadrant ที่สี่น้องก็เหลือบไปดูเหมือนเดิมนะครับ quadrant ที่สี่ดูตารางมหัศจรรย์ของเราจะเห็นว่า quadrant ที่สี่มีแค่ cos ที่เป็นบวกถูกไหมนั่นแสดงว่า quadrant ที่สี่ tan เป็นลบนั่นเองก็เป็นลบนะครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าสำคัญมากนี่คือสาเหตุที่พี่ไม่ค่อยชอบแบบสองร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่เพราะว่า ถ้านี้มันเป็นยุบแกน y น้องแกน y คือยุบแบบเนี้ยคือวัดออกออกข้างๆจากแกน y อย่างเงี้ยนะ น้องต้องเปลี่ยนเป็น co-function ด้วยนะครับคือ tan เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น cot นะครับ นะเป็น cot a เลยโอเคไหม ย้ำอีกรอบทำไม tan ต้องเปลี่ยนเป็น cot นะเพราะว่ายุบแกน y โอเคป่ะแต่ถ้าข้ออย่างเงี้ย ข้ออย่างเงี้ยร้อยแปดสิบเนี่ยมันคือยุบแกน x คือมันยุบวัดจากแนวนอนอย่างเงี้ยแนวนอนแล้ววัดลงไปหรือวัดขึ้นไปเรียกว่ายุบแกน x แต่ถ้าวัดจากแนวตั้งวัดออกไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างเงี้ยเรียกยุบแกน y ต้องเปลี่ยนเป็น co-function co-function ของ tan คือ cot นะครับก็กลายเป็นลบ cot นั่นแสดงว่า อันนี้เครื่องหมายลบยังเหมือนเดิมนะครับเครื่องหมายลบที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองตรงเนี้ยยังเหมือนเดิมโอเคไหม เพียงแต่ข้างบนเนี้ยจาก tan ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นลบ cot โอเคป่ะอย่างนี้เนาะย้ำอีกรอบใครที่งงแล้วเฮ้ยพี่ทำไมต้องเป็นลบ cot อะไรเงี้ยนะงงๆลองทบทวนเนื้อหาดูก่อนนะครับแสดงว่าน้องยังไม่แม่นเนื้อหาอย่างที่บอกไม่แม่นตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีเวลาพัฒนาอีกเยอะแค่น้องไปทบทวนมันจะดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะต่อนะตัวสุดท้ายครับคือ tan เก้าสิบลบ a นะครับ tan เก้าสิบลบ a เป็นเกิดอะไรขึ้นนะมาดูกัน ทดตรงไหนดีวะ ตรงข้างล่างกันนะโอเค tan เก้าสิบลบ a นะครับ เก้าสิบลบ a อ่ะน้องมาดูครับว่าเก้าสิบองศาอยู่ตรงไหนนะครับก็แน่นอนทุกคนรู้ดีนะว่าเก้าสิบองศาอยู่ตรงนี้ถูกไหมเก้าสิบองศา แต่ว่าแต่ว่าช้าก่อน มันเป็นลบ a แล้วน้องอันนี้เป็นมุมลบแล้วมุมลบคือตามเข็มนั่นแสดงว่าต้องวัดลงไปอย่างนี้ปุ๊บ quadrant ที่หนึ่งถูกไหม และและมันเป็นแกน y ถูกป่ะยุบมุมแกน y แสดงว่าต้องเปลี่ยนเป็น cot a ถูกป่ะ ซึ่ง quadrant ที่หนึ่งเนี่ยโชคดีที่มันเป็นคำว่า all ใช่ไหม all คือ quadrant ที่หนึ่งเนี่ยทุกตัวเป็นบวกหมด sin cos tan cosec sec cot เป็นบวกหมดเลยทั้งหกตัวก็คือเติมบวกเข้าไปอย่างนี้นั่นแสดงว่า tan เก้าสิบลบ a เนี่ยยุบได้ cot a อันนี้อย่าลืมว่านี่คือยุบแกน y นะครับสองเนี้ยยุบแกน y คือมันวัดจากแนวเส้นตรงออกไปซ้ายขวานะครับแต่ถ้ายุบแกน x จะเป็นวัดวัดจากแนวนอนขึ้นไปบนล่างอย่างเงี้ยแล้วยุบแกน x ยุบแกน x ตรงนี้เป็น sin ตรงนี้เป็น sin เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบวกลบต้องดูตาม quadrant ถ้ายุบแกน y ก็ตรงนี้เป็น tan ตรงนี้เปลี่ยนเป็น co-function เสมอแล้วบวกลบก็ดูตาม quadrant ของตัวเดิมเดิมนะครับประมาณนี้เนาะแสดงว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราได้เป็น cot a ถูกไหมน้องก็ได้แล้วอ๋อสุดท้ายเนี่ยตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น cot a ธรรมดานั่นแหละนะครับแล้วก็เท่ากับสามคูณสองไม่งงนะสองมาจากไหนสองคือ sec สามร้อยตรงเนี้ยที่พี่คิดมาเนี่ยได้สองถูกปะก็เลยไปแทนในนี้ ก็เลยปุ๊บกลายเป็นอย่างนี้โอเคจบชัดเจนข้อนี้ง่ายมากเห็นปะเกิดอะไรขึ้นครับลบไซน์ตัดกับลบไซน์หายหายกันไปใช่ไหมแล้วก็เหลือเป็น a ลบลบเป็นเท่าไหร่ลบลบเป็นบวกถูกไหมบวกกับนะครับใครตัดอีก cot a ตัดอีกโอ้โหง่ายเหลือเกินนะครับลบอันนี้นะลบลบเป็นบวกนะครับก็เป็น a บวกหนึ่งเท่ากับสามคูณสองได้หกนั่นแสดงว่า a เท่าไหร่ a เป็นห้าโอเคป่ะอันนี้พี่อันนี้พี่เฉลยแบบละเอียดยังใช้เวลาไม่นานเลยโอเคไหมแสดงว่าถ้าใครแม่นๆข้อนี้หนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายมากโอเคเนาะคืออย่าไปอย่าไปสับเพ่าก็พอนะค่อยๆทำไปนะได้แน่นอนนะ PAT หนึ่งปีล่าสุดง่ายขนาดนี้น้องคิดดูแล้วกันว่าคนจะได้คะแนนมันจะเยอะขนาดไหนคือถ้าน้องแม่นเนื้อหายังไงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยบวกบวกได้แน่นอนพี่การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับฝึกทำโจทย์แต่วันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคครับ